ราวกับนางฟ้าส่องความสวยจ้าวลู่ซือ นางเอกแถวหน้าแห่งแผ่นดินจีน เรียกได้ว่าเป็นนางเอกสาวจากแดนมังกรที่ฮอตมากๆในตอนนี้สำหรับจ้าวลู่ซือนางเอกสาวสวยน่ารักที่ตกหัวใจแฟนๆไปได้อย่างมากมาย ทั้งยังมีความสามารถที่โดดเด่นหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นการร้องการเต้น การแสดง บทบาทไหนเธอก็ทำได้เป็นอย่างดี จนพาซีรีส์หลายต่อหลายเรื่องติดกระแสโด่งดัง วันนี้เราเลยจะมาชมผลงานและพัฒนาการความสวยของเธอคนนี้กัน แต่จะสวยหวานสดใสมากขนาดไหนนั้น มารับชมพร้อมประวัติที่น่าสนใจของเธอกันเลยค่ะ โดยจ้าวลู่ซือหรือโรซี่เจ้า นักแสดงและนักร้องสาววัย 24 ปี เกิดที่เฉิงตูมณฑลเสฉวนประเทศจีน แต่ก่อนจะเข้าสู่วงการบันเทิงในฐานะนางเอกนั้น ลู่ซือเคยโด่งดังในโลกอินเทอร์เน็ตมาก่อน เพียงเพราะเธอถ่ายรูปเซลฟี่เล่นพร้อมกับผมหน้าม้าในตอนนั้น แต่กลับกลายเป็นว่าวัยรุ่นจำนวนมากหยิบภาพของเธอไปใช้บนแพลตฟอร์มหนึ่งในประเทศจีน จนกลายเป็นเน็ตไอดอลที่โด่งดังไปโดยปริยาย ทั้งยังมีคนที่พบภาพเก่าของเธอสมัยมหาวิทยาลัย กับอาชีพเสริมของเธอในช่วงนั้น นั่นก็คือแม่ค้าขายเกี๊ยวของมหาวิทยาลัยหมิงต้าวประเทศไต้หวัน ซึ่งก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูลว่าช่วงที่เรียนมหาวิทยาลัย เธอได้ลองขายเกี๊ยวไปด้วย และได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีมากๆ ในขณะที่ออร่าความสวยของเธอก็โดดเด่นตั้งแต่ช่วงนั้นแล้วล่ะค่ะ ซึ่งในระหว่างที่เธอเป็นคนดังในโลกออนไลน์ แต่ในช่วงสมัยที่เธออายุ 17 ปี ลู่ซือก็เริ่มทำตามความฝันด้วยการเข้าร่วมคัดเลือกนักร้องในรายการซูเปอร์เกิร์ลก่อนที่ไม่นานมานักเธอจะหันมาเอาดีด้านการแสดงแทน โดยการเล่นภาพยนตร์เรื่องแรกในปี 2018 กับเรื่อง City of Rock ในบทบาทของนางพยาบาล และต่อมาในปีเดียวกันลู่ซือก็ได้เล่นซีรีส์เรื่องแรก ชื่อเรื่องว่าองค์หญิงสวมรอย และนั่นถือได้ว่าเป็นการรับบทบาทนางร้ายครั้งแรกของเธอ แต่ผลงานการแสดงที่ทำให้เธอนั้นกลายเป็นที่รู้จัก ก็คือซีรีส์เรื่องฮ่องเต้ที่รัก ที่เธอได้ก้าวกระโดดมารับบทเป็นนางเอกอย่างเต็มตัว ส่งผลให้เธอนั้นมีผลงานในฐานะนางเอกมาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นลิขิตรัก 3,000 ปีศิษย์สาวป่วนสำนักข้านี่แหละองค์หญิง3ฝากไว้ที่ท้ายครัว สะดุดรักมิสเตอร์หลิง เทียบท้าปัตภีดาราจากรักลำนำใจ และผลงานล่าสุดกับเรื่องแอบรักให้เธอรู้ ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเธอก็มีโอกาสได้รับรางวัลจากเวทีใหญ่การันตีความสำเร็จของเธอในเส้นทางนี้อย่างมากมาย และความฝันอีกหนึ่งอย่างของเธอที่ไม่เคยทิ้งไปเลย ก็คือการได้เป็นแม่ค้าที่ใส่ใจและตั้งใจทุกรายละเอียดของอาหาร ที่จะนำไปเสิร์ฟให้แก่ลูกค้าทุกๆท่าน จนกลายเป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่ที่ขยายฐานความสามารถ สู่การเปิดตัวร้านขนมหวานภายใต้ชื่อโรซี่ไวลี่ที่เมืองเฮิงเตี้ยนในมณฑลเจ้อเจียง ประเทศจีน ตั้งแต่ปี 2021 แล้วนั่นเอง เรียกได้ว่าสาวลู่ซือนั้นนอกจากหน้าตาจะสะสวยแล้ว ความสามารถก็ยังล้นมือ เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวแถวหน้าของเมืองจีน ที่คู่ควรกับการประสบความสำเร็จ และคู่ควรกับการได้รับความรักจากแฟนๆอย่างมากจริงๆ